ย้ำย้ำไปตัวตัวตัวยย้ำเปถดไปเออย้ำไปยังไงเออได้ละอันนคำนึงะาตุ1 0ใหม่ใหพี่ซาเด้อพ่อแม่พี่น้องมันนี่เปลนอาหารกินนี่โอโห้็การืองวันกได้กินกินตกเนาะ Sự cho mắm bưng bay sữa, tiện cho tai nạn nha. Give me rừng tất cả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  tất กับ,บน้ำคุกก่เบ,บ็ดทนน,น,นั่นนีแน้จะกินข,าข้าของฮาวายเลยเนาพิซซ่าฮาวายวายลกคุมมีดเลยวยคือบอกนต่ยงนเจม <c oughs> ันนาวเต็มกะตัว จะจับขอกันยังยัเอ่จอกก็ส้นเบ่จอกก็ใส้นา่ะเอจะจอกวะออจอกมาได้เลยมึงเอาอะเอาเดี๋ยวไปท้าเดี๋ยวมี้เอามาโลดใช้น้ำแข็งบอมีน้ำแข็งไ นี่ก็ใส่น้ำแข็งก็ใส่ขวดเลยนว่ะน้ <c oughs> <c oughs> ำแข็งอ่ะมามีแนวเ,เหดอยู่้อนดูเทิร์นก่เ,เห็ดจ้ะ <c oughs> คือไม่ใส่ขวดเอา <c oughs> โตมันก็นมีในซองกับอันนั้นั้นอยู่นะเ <c oughs> มันใส่ขรรมชาติอันนี้เอาใส่เอาใส่หนัง <c oughs> ใส่กวย <c oughs> เออนั่งใส่ห <c oughs> นังเนาะ ี่น้องเอฟซีไม่กินพิซซ่ากันกันพ่อแม่พี่น้องเปลี่ยนอาหารกินเมื่อยโอ้ตุ๊สบายดีสบายดีพน้อง,องวันนี้กินพิซซ่าฮาวายตัวห้องเย็นสุดห่วยเลยใช่เอาไปนี่มันหดใจแล้โดนละพ่แม่เหนียวอ่ะเอากินนอันนี่ก่อนเอาอันนี้เป็นพอวัด กินทอักทอทนันยากกนกินับพีบ่น้องคือคืออย่าดูโลว่ะมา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 เอฟซีอ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องไปกินพิซซ่ากันเหมือนซื้อพิซซ่ามากินพิซซ่าฮาวายเมืยอะ่ะ กินแต่ฉีนกับเบื่อหนึก็เมื่อยเนาะกินฉี่ก็เมื่อยแต่ดุก็เดินกินน่องดูกร้านโมกูเอ็กซ์ซีวันนี้กินอาหารนำพาดังก่อนเป็นพลังจังมือกันบ่ หนาวเรื่องพ่อแม่เป็นเนาะฮอนฮอนทไม่แดดไปปลูกกระเทียมแล้วกเขามาปลูกอีกทางเนาะกินบะเวดเราก็จะปลูกไปเอาหัวใหญ่ๆบุพเพได้บุพเพจะได้ซื้อเนาะเอาปลูกเปลี่ยนยางกันเลยจัดหนาเนี่ยจัดแค่หัวเลยรูปกระบอก lọc của bọn này Hãy subscribe cho chị Ghiền Mì ไปเยกไปหาวายไปกินถาดแทกเข้ามาอยู่ตุ่มนึงคนนีน้จะบอกว่าพาวเนาะไปเด็กหาวายคนเราอยู่กันหลายเลยคุณขอได้ขออีกติ๊กเดียว ที่เดือพอพายุว่าเสิง่งสั่นนี่พอเขม่ติตัอีกบอกเธอมีหาคนอยู่เนียมานนี้เป็่ไรดูกคุ่งลงเอาละพุณยังอีกคุณใช่แ,แต่บอกเธอคณเดียวยังชีหาคน เสื่อมันแห้งด้วยตังเหนะื่อยไม่นหละาะเลยห้าพรดเดนไปปลูกกัระเทียมเหมื่อยกินน้ำผาช้องกันนะ่ะ หมูกินก็เมื่อเนาะกินใส่คือมีแหงบาบานเนกระดงเลยดงได้ตุจะดีน้ำยังกินไปทุกทิประเด็กวดบังมิตะลอยาลลอยาลอยเสาเอ็ด ร้อยสัสามหนึ huh. uh ่ง huh. ร uh ้อยสักสามเพราะว่าจะกินยัางเนอยู่ๆกินกล้วยจิกินกล้วยจิ่พ่อแม่เป็นน้องกินเขากินทุกเขาขมือขมือนอกกล้วยนอกเบกหนึ่งกินเลือดบุกขึ้นในพ่อแม่เป็นน้องเพราะว่าได้ยินเอฟซีว่าหลาาคนยุน mà quai mình rút đường tanh lên huyết, cát si men đủ. Xin mẹ sẽ chuyển hàng rồi rút đây, tròn đứa là. Mình được ăn nào, ăn cái này, thấy được. đây. Thích tôm bay cứu đi, ăn หลายคนเลยเข่าดีเจตพูดซีดีดวงจับิดบัมะนาวเน่าเหลืองบาลางถ่วงกหนาวทีดีเนาะทีหลังของ ก็จกเปลี่ยนอ่ะสามเนี่ยโอ้ช่กยองอ่ะแกับมาเราแกะผ้าเดี๋ยวอยากอยากไปหาซื้อกินพ่อแม่เปเนาะเท่าไรเนี่ย กูดงานก็เดี่ยวเเดี่ยวเเพื่อน้ะเนดูกันาเพ่ะงคี่เองลยนะข้าวคือลูกยังน้อยลำบากกั่างเนาะเ่าว่าไปมีลูกน้อยกันลำบากคือกันแปลงในพ่ะภูมเนาะพรบ่ใชยได้ะ อนนี้เหตเบรรเาเด้อผมเป็นหรอก็ได้ิบอเทียกุิ่อินมาจังเน่ยเอาตัวใหญ่นีม่เอตัวน้อยไม่เอาเอาไกินบบเบิดอจะอัแม่ว้าแ็งเพ่นครับกั เต้นขึ้นอย่างกว่าพงดอกเราดัไม่เจอที่ดอกละบาทเนี่ยมงจริงกันเท่าลักไปหาเลาะลิดนละบาทหนึ่ง <c oughs> ต่หายามหมู่ยามคู่ยามพี่ยามนอ้องแต่ละประเทศแต่ละเมืองถือแดดแต่มันปยายามหลุดท้าก่อนอ เอางความความขายจแไปกับชาเพื่อนอยู่คือยังไงเขาเจรอญชยนันนอนเพื่ยนเขาเราเศร้าเพื่อนอยู่เขานอนใจเราเยอะชา้เราทำโรงแรมชาวเพือนไม่ดังทำให้เราห้าเด็กเ็ดกินเองต้องคนจะเทสแบบต้องลงเดมมันกส่ผดแงซื่อกินกับบุพเพซย นัง่งพกปีเด้อพ่อแม่ไปเนาะจึงเงินเท่าเราก็หาพักผ่อนนะฮะไปพลังพล่งกันปะฝลั่งไอซีวัไยได้อยู่อยู่เมืองกรุงปาร,รีสเขาจะไปเที่ยวศูนย์ยืนคนเดียวไอ้ตกงาน,นเขาไปอยู่ศูนย์ฝรัง่งก่อน ป่าอาค่ะเงินเขาจ่ายเป็นเดือนเนะอันที่จะจ่ายเป็นเดือนโบ๊ะโบ๊ะคืออเมริกาได้อเมริกาจ,จ่ายทุกทุกทิศชัวโมงอยู่ฝรั่งนี่จ่ายเป็นเดือนเด้อ,ดอพ่อแม่ไปนอกมีหมู่ขาน้อยอยู่ฝรั่งแต่อังกฤษก็คือกันอันที่กฤษก็คือกันเด้อลูก,ส,กสาวเจ้ากันเพรลูกสาวเขน้อยอยู่ก็จ่ายเป็นเดือนนะแต่บางครั้งว่าให้โอเวอร์ไทม์ มีโอชาบเราจเอเนี้เอยโอี่ก็ได้แต่อยู่เมกามีแห้งเ็ดบ่็อกโานเมื่อยหมดเาเดสละเดสโองธรรมดากับพ่อแล้วก็ไม่เล่น้องติดหนึ่งแปดเก้าร้อยกับพ่อแล้ว พอกินพอไส่ละสองคนเนาะพอจะได้เบียยวจิมหัวเบียวจิหัวกพอกินพอไส้บางคนก็ม่เบียวโดิมเบี้ยวเพื่อนขานหนข้าไม่เบพอไปหนวะเป็นเดียวกพอเป็นเรียเันยะลำบากอยู่สองคนโอเคพอแม่พอกินพอใสละอันดีพวกเพื่อนยัเด้อกน้อยเหล่ายาบสูบเด้ เามาหลายปีเนาะก็ไม่เขสามสิบปีแล้วพีแค่ดูนี่เนาะแค่ในเกิดดูกิตะก้อนว่า้กินหัวละน้ำยิ่นอกริบกบแมงเป็นเนาะเฮ้ยานันนะหล้วนไล่เยไม่กินแต่น้า้ลย,ยแท้ กินน้ำได้แล้วเขานะ่ะนี่อาหารร้ายแล้วนี่ <c oughs> เมื่อใเขาไปกินย,ยนะังไงกินกินกินอยากรอยากยนต์อยากยนต์ก็เฮ็ดเชื่อตัวนั้นมาเฮ็ดตัวขนมเฮ็ดมุกปั้นหุ่นยนต์ช็อกโกแลตมาเห็ดโมจิซูนย์เข้าไปขายตัวไก่ตัวหมตัวมาก <c oughs> ที่กินอย่างยู่ในเมกาตอนอยู่ไทยวบากินมุกกระจะอยู่บ้านเฮามันมันมีอาหารหลายอย่างบุกอยากแนวหนึ่งก,กินแนวหนึ่งอันนี้ก็มีอยูมันเป็นเฮดเป็นหอยมันกับโบแมนของธรรมศาสตร์มันกับโบแซฟคือของบ้านเฮาได้พ่อแม่ปีปนอนอยู่บ้านเฮาโ้กูจะกินแจงเฮดมันเี่กินแจงเฮดแกงเฮดอย่างเฮดบดบบเฮดเพาะเ็ดละงูกเฮดพวกอิ่มเลย ขน้อยไม่อยากไปแบบนั้นเลยยุยเมกาด้ยเบิดไก่ละหมูเบิดหมูละปลากุ้งเห็ดเพื่องกับวกมันกับวกแซกเนะาะนำไาเห็ดกินกันของตู้เย็นมันกับวกกินหลายอ้าว บอ่อันเฮ็ดแย้งของกินน่ะนะกินลายอ,อันนั้นไม่ใช่อยากลนะ่ะสื่อกินนอันนั้นก็รสื่อกินอย่างนั่นสื่อกินเนี่ยมันกินลายนะี่ะก็ไ่อยากนะ <c oughs> บ่ผมแบ่เอกเอาใจเพื่อบ่เอาไปกินลายเฮ้พิ่น,นกระตุกใจนะเอา้าหงูมูเกลเอากู ออเกจักขึ้นบวกเฉดีมาหนึ่งวนกนนี้เ้ะเ้เลยอาเกจบกเฉเดีชตูดอก์ปรม,มาหนึ่งกินเต้าหือันนี้เต็มตู้ปรแมน้องาไาินห, <c oughs> กกนหดันห้ามันเป็นคูก,ก็ยังบเป็ปีปีสบ้านนี่ปุกห่างอีกกันานหรยคือเก้า <c oughs> มันงงักพวกที่ไรพักบัวใหญ่บัวชโลนบในลัใหญ่หรอ คงลาปุปูกแล้วเสียเสียไปหลายต้นเดีอคงดาไปได้กินยาวนานนั่นนะฮอดเดินซีฟิป,ไ,ปได้กินพ่อแม่ไปเนาะกินนิ้วตัวเป็นตัวบมเป็นถ้าห<อ>มัสีดแบบแบบพักหนึง่งออกฮอดสามพักต้นหนึ่นตนนงต้นหนึ่งนะั่นนะเป็นหูเป็นตาเจ็เขาหยาดมักสลีดเขาเก็บในเก็บอันแก่นมาเะนะเขาเก็บแก่นมาขวานะตัวหน่อยมาเถอะนะเขาเก็บมันไปดองเนาะ กระดองใส่กระป๋องอันเอาก็บ่ได้เก็บถึงว่าปีเก็บเก็บตัวปัญญาเนาะมาหันมาดักป้าบัตัวใหญ่มันนะเอาญญามันตายก็สิบ่กล้าเก็บกันตัวใหญ่มันนั่นเนาะบัดคืออันเม่ยนนั่งตําเขาเก็บนี่แบบนี้บ่จักกินถึงได้กินถึงตัวใหญ่น้อยเอาก็บ่ฮู้นะก็บ่เห็นคลิปเขาแล้วเนาะนี่เนาะทํามติดตามเขาก็บ่มีเลยบ่าวเลนี่ก็นั่งตะดํา เปนอนขาก็ดึกไปเขาเบิงนเราแต่ก่อนบิงอยู่บนี้บกบกบคอยเดินเดินมาเด็ดสีแตามเขาเขาเปีนเอาบิรมาเดินทบไปล่ะโอเคพี่น้องกินกับพิซซ่าอเแลงบอกกินข้าวอีกพ่อละกินเบิเปลี่ยนคนละสามเปลี่ยนสี่เปลี่ยนพ่อละกินไร บากินเขาด้วยเขาเขาเป็น hmm. ย so uh, right okay, yes. okay. okay, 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 ังได้วยอย่างไรหรือเปล่ครับยังไรเนี่ยต้องมายอุ่นเขาเย็นไปกินอุ่นเขาเย็นไปกินตอนเช้าบอกบอกเขารักบะจะตกบะเลยอต้มก่อนโอเคพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งแล้วโอเคเด้อประมาณพี่น้องที่ติดตามขอคมมอกครอบใจ fc ทุกทั่วมุมโลกเลยเนาะอยู่ดีไม่แห้งมัสจกคู่สุงคนไปดังใดก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อหยุ่น้ำกันเป็นนานอ่ะบายบายพี่น้อง